ทีนี้มาที่หุ้นเด่นวันนี้เลือกอีกตัวจริงๆอาจจะสลับกับ
ใช่ไหม
ปีสลับกับ week ที่แล้ว week แล้วตอนประกาศงบเนี่ย
วีคแล้ว
เราเลือกติดล้อเป็นหุ้นเด่นเพราะงบติดล้อออกมาโทนดีกว่า
อ่า
MTC แต่ว่าพอราคา
เห็นราคาแล้วโอ้โห
ร่วงลงมาแบบนี้เนี่ย เราคิดว่า MTC ลงเยอะเกินไปวันนี้ก็ถือโอกาส pick MTC มาแนะนำเป็นหุ้นเด่นละกันนะเดี๋ยวให้นัทช่วย เล่าอีกทีนึงว่าแนวโน้มมันตั้งกำไรเป็นยังไงกับราคาที่มันลงมาแบบเนี้ยกับประเด็นเรื่องของ cost of fund หรืออะไรต่างๆเนี่ย มัน over concern over react กันเกินไปหรือเปล่านะครับ
ฉันมาก กันจะเปล่า
ได้เลยครับ ก็ ถามว่าพอตอน meeting เนาะก็คนถามเรื่อง funding กันเยอะ เพราะว่ามันไม่ได้ลงเร็วอย่างที่คิดนะครับ ก็มันก็จะมีหลายปัจจัยด้วยเนอะว่าเขาพยายามขยายตัวบอนด์ถ้าเราไปดูบอนด์ของ MTC ตอนนี้เนี่ยจากสมัยก่อนถ้าเราคุ้นๆกันเนี่ยออก 2 3 4 ปีนะครับ ตอนนี้อาจจะเป็น 2 3 5 บางทีถึง 7 ปีนะครับ ก็คือ ระยะเวลาของการกู้เนี่ยยาวขึ้น พอยาวขึ้นเนี่ยมันทำให้การทยอย roll over ต้นทุนเนี่ยมันอาจจะช้ากว่า เมื่อเทียบกับสมัยก่อนนะครับ ภาพของการลด ต้นทุนเฉลี่ยดอกเบี้ยเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้เร็วอย่างที่หลายที่เราเคยคุ้นเคยกันนะครับ แต่ว่ายังไงเนี่ยมันก็ยังเป็นขาลงอยู่นะครับ แล้วก็ ภาพไตรมาส 4 เนี่ยเรายังมองว่ายังเป็น new high นะครับ จะไม่เหมือน ติดล้อที่เมื่อกี้เราคุย เพราะว่าติดล้อเนี่ยคือ OPEX เนี่ยมันกระโดดขึ้นมานะครับเป็น seasonality แต่ของ MTC ไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับ จะ smoothen มากกว่าไตรมาส 4 เป็นหน้า high ของการเติบโตสินเชื่อของทุกเจ้าอยู่แล้วนะครับ MTC เองเนี่ย กู้มาเนี่ยก็มีเหมือนกับ liquidity พร้อมที่จะปล่อยเป็นสินเชื่อใหม่ได้มากขึ้นนะครับ เศรษฐกิจตอนนี้เนี่ยคนละครึ่งเนี่ยก็โดยรวมโอเคนะครับ การชำระหนี้ต่างๆ โดยรวมเนี่ยถือว่าเป็นภาพที่ดีนะครับ คิดว่าการที่ราคาหุ้นลงมาเนี่ย มาจาก 40 บาท วันนี้เหลือ 35 บาทเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ oversold เกินไปนะครับ เราคิดว่าปัจจัยพื้นฐานโดยรวมติดโทษที MTC เนี่ยยังอยู่ในโหมดของการเติบโตอยู่นะครับ ก็ยังชอบอยู่นะครับ target price 58 บาทครับผม
ครับผม เนี่ย PE ตอนนี้เหลือต่ำ10 เท่าไปต่ำ 10เท่าไปแล้วกลายเป็นถูกกว่า
โอ้ต่ำสิบแล้ว
ติดล้อไปแล้วนะ
ติดล้อกับ สวัสด์เนาะ
ใช่ถูก ครับ
แล้วก็อย่างที่บอกประเด็น cost of fund คือมัน เรารู้อยู่แล้วว่ามันเกิดจาก บอนด์ที่เขาออกไปก่อนหน้าคือมันไม่ได้เป็น
แต่มันก็ไม่ได้แบบว่า
ไม่ได้คอขาดบาดตายนะ
สูงหรืออะไรอย่างนี้
ถูกใช่
เนาะไม่ใช่แบบ NPL พุ่งสำรองพุ่งอะไรเงี้ย
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้น
มันไม่ใช่แบบนั้นนะก็
อืม
อืม
ย่อตัวลงมา10กว่าเปอร์เซ็นต์ก็ราคาเนี่ยต้องบอกว่าเกือบจะ new low นะฮะกำไรอะ new high แต่ราคาเนี่ย
อืมโล
เกือบจะ new low เลยอะเพราะฉะนั้นผมว่ามันเป็นโอกาสนะเป็น opportunity นะก็แนะนำซื้อเป้า58นะครับ
สวนทางกันละ